สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่สตอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมารีวิวเครื่องปั๊มนมไร้สายนะคะ ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นเครื่องปั๊มนมไร้สาย imani นะคะ เป็นสัญชาติเกาหลีนะคะ ที่คุณแม่ซื้อมาใช้นะคะ ในการปั๊มขณะขับรถไปทำงานนะคะ คุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่เดินทางบ่อยๆ แนะนำเลยค่ะตัวนี้นะคะ เพราะว่าดูดได้นุ่มเกลี้ยงเต้าน้ำหนักเบานะคะ ประมาณ 160 กรัมเองค่ะ ตัวนี้นะคะ พกพาสะดวกค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ข้อต่อต่างๆนะคะ ในการประกอบนะคะ ประกอบง่ายมากนะคะ วันนี้แม่ก็จะแนะนำวิธีการใช้งานให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ดูกันนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะที่ให้มานะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ที่สำคัญเลยตัวเครื่องนะคะ 1 คู่ค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นสายชาร์จค่ะ ที่มี2สายแบบนี้นะคะ และสามารถเสียบได้2รูแบบนี้เลยนะคะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นกรวยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกรวยที่คุณแม่เลือกก็คือขนาด 25 มิลค่ะ ก็จะมีขนาด 25 มิล 28 มิล หรือคุณแม่ที่มีขนาดหัวนมที่เล็กกว่านี้นะคะ ก็สามารถซื้อกรวย สอดลดขนาดได้นะคะ ก็จะเอามาเสียบใส่ตรงนี้เลยนะคะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นข้อต่อค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกันย้อนค่ะ ปากเป็ดค่ะ และถ้วยรองน้ำนมค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะประกอบให้ดูนะคะ วิธีการประกอบนะคะ เราก็ นำกรวยที่เรามีนะคะ ตัวนี้นะคะ หันด้านที่มี ตัวนี้นะคะ ตัวที่โผล่ขึ้นมานี้นะคะขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็ นำข้อต่อตัวนี้นะคะ มาประกบใส่เลย นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ข้อต่อจะอยู่ในแนวตรงนี้นะคะ นำตัวนี้นะคะ ปากเป็ดนะคะ มาเสียบเข้าไปค่ะ สังเกตดูนะคะว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ จะอยู่ในแนวตรงแบบนี้เลยนะคะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กันย้อนค่ะ ประกอบเข้าไปเลยนะคะ ให้แน่นนะคะ แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ค่ะ จะอยู่ในแนวตรงแบบนี้นะคะ คุณแม่สังเกตดูนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ประกอบนะคะ ตัวนี้ประกอบเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่ารูนะคะ รูสำหรับการเทน้ำนมออกนะคะ จะตรงกันนะคะ ระหว่างตัวนี้นะคะ กรวยก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้วยเก็บน้ำนมก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ คุณแม่ก็ กดเข้าไปเลยค่ะ ให้ตรงกันนะคะ ป้องกันการที่น้ำนมคุณแม่จะหกเลอะเทอะนะคะ ก็ต้องกดให้แน่นเลยนะคะ ก็จะเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ คุณแม่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบเครื่องนะคะ ประกอบเครื่องนะคะ เข้ากับ ตัวกรวยนะคะ ก็คือ คุณแม่นะคะ หันด้านที่เป็นด้านตรง อย่างนี้นะคะ แล้วก็กรวยนะคะ ออกมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ กดเข้าเลยค่ะ กดให้แน่นนะคะ ตึ๊บ ตึ๊บ อันนี้ก็แน่นเรียบร้อยแล้วนะคะทำเหมือนกันสองข้างค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ กดให้แน่นค่ะทำเหมือนกันสองข้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็สะดวกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคุณแม่ไม่จำเป็นต้องมีชุดชั้นในนะคะ ที่สำหรับปั๊มนมนะคะ ใส่ชุดชั้นในทั่วไปเลยนะคะ ก็คือคุณแม่ก็ เปิดเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในชุดชั้นในนะคะ ดันให้แน่นค่ะ ให้ตรง ที่สำคัญนะคะ คุณแม่ต้อง ดูนะคะว่ากรวยนะคะ กับหัวนมคุณแม่ตรงกันหรือเปล่านะคะ และก็กดให้แน่นนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ปุ่มเปิดเครื่องกด1ครั้งค่ะ กด1ครั้งนะคะ ปุ่มเปิดเครื่องนะคะ และก็จะมีสัญลักษณ์มือตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์มือตรงนี้ก็คือการนวดกระตุ้นค่ะ นวดกระตุ้นนะคะ คุณแม่ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ5นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณแม่ก็ ใช้โหมดดูดนะคะ ดูดยาวๆเลย คุณแม่สามารถปรับระดับความแรงที่คุณแม่ต้องการได้ตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด5ระดับนะคะ ตัวคุณแม่เองนะคะ จะใช้อยู่ที่ระดับ4นะคะ ตรงนี้เลย ระยะเวลาในการปั๊มนะคะ เครื่อง imani ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 20 นาทีนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ต้องการให้เกลี้ยงเต้ามากๆนะคะ แนะนำให้ใช้2รอบหรือประมาณ 30 นาทีก็เพียงพอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ไปชมคลิปถัดไปได้นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ